ทำงานเป็นวินาทีครับ ก้าวบนรถแล้ว มีนู่นวันนี้ครับ เข้าพื้นที่ สุราษฎร์ธานี ไปกันต่อ ครับขณะนี้ชุด ตชดสี่สามสี่พัทลุงครับ เข้าพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ กับภารกิจติดตามบุคคลตามหมายจับนะครับของศาลจังหวัดพัทลุงนะครับ แล้วก็มีหมายจับเนื่องจากจับกุมนะครับนะแล้วก็ กำลัง ลำเลียงนะครับนะกำลังนำผู้ต้องหา กลับสู่ จังหวัดพัทลุงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายแต่ผู้ต้องหาได้ หลบหนี นะครับเมื่อคืนถูกควบคุมตัวทางรถไฟนะครับ เราก็ต้องเข้ามานะครับช่วย เหลือกำลังในพื้นที่นะครับเพื่อติดตาม จับกุมบุคคลดังกล่าวนะครับ ซึ่งภูมิลำเนาอยู่ที่ อำเภอเขาชัยสนจังหวัด พัทลุงนะครับนะ หลบหนีเมื่อคืนนะครับประมาณ ช่วงตีสองตีสามนะครับ นะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้ากองบินเจ็ดแล้วครับ กำลังจะ เข้าพื้นที่เป้าหมาย นะครับเพื่อติดตามเป้าหมายมาดูว่าตชดสี่สามสี่พัทลุงจะ ได้กลับไปหรือไม่ กำลังเข้าพื้นที่ เป้าหมายครับตอนนี้ ในพื้นที่อำเภอท่าชนะครับ บุคคล ตามหมายจับที่หลบหนี ขณะ เดินทางมาทางรถไฟครับ ทางตชดพัทลุง สี่สามสี่กำลังเข้าพื้นที่เพื่อออกติดตาม เป้าหมายดังกล่าว ได้ประสานกำลังของตชดสี่หนึ่งเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการร่วมติดตามเป้าหมายดังกล่าวครับที่หลบหนีจากการควบคุมตัวทางรถไฟนะครับเมื่อ เมื่อคืนที่ผ่านมา ประมาณ หก จุดสี่ กิโล ถ่ายถึงมันมีวัวป่าป่าไหม
เดี๋ยวตรงไปถึงตาแท่งป่าป่าเดี๋ยวซ้ายครับ
ให้ให้เขาโรดตรงนั้นนะ
ครับไม่ก็รู้
ให้รอกันไม่ต้องข้ามมา เกอเดี๋ยวจอดตรงนี้ จอดตรงนี้อ่ะตรงนี้แหละ จอดตรงนี้แหละ ว่าต้อยจะต้อยตายเหย่งวัวข้ามไปก็ได้เห็นนี้ ไป
เป็นรอบนั้นไหนอะไรเนี่ย
อืม
เดินไปทางล่างเนี่ย
อืมเดินแต่เตรียมอยู่แถวๆนี้มีอะไรอยู่ปีโต้เลย
ต้น
เราเดินกันไหน เพื่อน เดินไปตีนู่นกูหลับโต้
ออกมาได้ไปตามมาแล้ว เออ
เนี่ยป่ายาง
ไปตามนี่
โอ้ป่ายางเนาะ ลงไปทางไหน ต้น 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 โน่ป่ายางรู้ไหม ยังไม่ถึงที่อีกเลย เลย ดูป่ายางดูถ้าเดิน ต้น ออกมาน้องมอง ปีตั้มไหมปีตั้มปีตั้ม ไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัว มามากินน้ำก่อนน้องมาเอาน้ำก่อนน้อง เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนมา เจมเดินเดินทะลุทะลุตามหลังรถมาเลยเดินลุมาตรงๆมาเลย อืมเออเออ กินน้ำก่อนมากินน้ำก่อนมา เกิดใต้วิดีโอปั๊บดิ ไหน เจ็บตรงไหนมั้ง มีตรงไหนบาดเจ็บมั้ง หืม มีไหมมีบาดเจ็บไหมมั้ง
ไม่ไม่
ยุ่งก็แป้งไหมเนาะ ไม่มีเนาะ
เออไปไปไป
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ดี
เอากินน้ำเอานั่งก่อนนั่งก่อน
ติดแล้วบายบายดูว่าจู
นั่งก่อน เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน ไม่เปื้อไม่เปื้อไม่เปื้อ ไม่เปื้อกันกันกันไว้กันไว้อย่าให้เปื้อให้ให้กินน้ำให้กินน้ำให้กินน้ำก่อนให้กินน้ำกินได้ก่อน
ไม่เบื่อแล้ว ไม่เบื่อพี่
ไปกลางก่อน
ให้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไปกลางก่อน
ตรงนี้ไม่ต้อง
ไปนั่งดู เดี๋ยวผมขอนั่งนะ
อย่าให้กิน ให้กินน้ำก่อนเนาะตามกติกา โอ้กินแล้วน้องก็กินน้ำก่อนน้องมันนี่
กินน้ำตัวทับตัวทับตัวทับไง
ไอ้ เออไอ้ไอ้ปีเอาเก็บไปก่อนเนาะโมเก็บให้ให้ให้ก่อน
ดีกันนะ
เอาเออไอ้ได้ของได้เจอเก็บไปก่อน
นี่ตัวเครื่องเอาไว้ในแล้วน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับอยู่ไหน เนี่ยเบื่อดิมีก่อนอยากกิน
ไม่ไม่อย่าแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตัวเครื่อง
รับอยู่ใกล้เลยครับ
ใจเย็น
อยู่ที่ผมนี่
ใจเย็นใจเย็นให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พี่มีกวนน้ำไหมคน
โม่ใต้วิดีโอ
เออพี่อยู่ไหนก่อน
น้ำน้ำน้ำ
เออเดี๋ยวนะ
น้ำ
ให้ให้ให้น้องกินน้ำก่อน
อยู่ไหนก่อน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่ง
กินแล้วกินแล้วกินแล้วนั่งนั่งนั่ง
นั่งง่ายดิ
ให้น้องกินน้ำก่อนให้น้องกินน้ำล้างน้องล้างหน้าก่อนอย่าไปนี่
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ใต้ ไอ้โม่ใต้หลุมต้องให้พ่อบอร่อยก่อน
อ๋อ เดี๋ยวตัว
เอากินน้ำวะนะพี่กินอะไรกินอะไร
นี่ น้องไม่ต้องกลัวนะนี่ก็ตำรวจเราปลอดภัยเลยไม่มีใครทำให้เราเนาะ เรื่องรบนี้ก็ว่ากันไปตามกติกานะนี่เป็นตชดเตรียมที่จังหวัดพัทลุงนะรวมกับตชดที่หนึ่งเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการติดตามเรานะ ก็ได้รับประทานว่าเราอยากจะมอบตัวอยู่แล้ว ปีก็เดินทางมาจากนะกับทีมงานในชุดก็มาจากพัทลุง
ครับ
นะ เดี๋ยวไปว่ากันตามขั้นตอนตามกฎหมายก็ดีแล้วที่ว่าน้องได้มอบตัวนะส่วนเรื่องไม่จับเดี๋ยวเราไปทำบันทึกจับกุมน้องจะให้การไว้ได้ก็ได้เดี๋ยวแต่น้องน้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะกับให้การของน้องอาจจะเป็น ในใจในการพิจารณาจันทานนะน้องมีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายนะ หรือบุคคลที่น้องไว้วางใจนะหรือญาติหรือเมไม่ต้องกลัวน้องอีตัวใครน้องตัวได้นะ
ครับ
น้องไม่ต้องกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะทำร้ายแล้วร่างทำร้ายร่างกายน้องนะ นะไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัวไม่เคยทำอะไรหรอก
พี่รับประกันเองนะ
ครับครับครับ
รับประกันด้วยหน้าที่ในการรักษาของพี่ นะ
ครับ
ให้ไว้ใจได้น้องอยากกินให้น้องบอก นะ เก็บที่มีมากมือเจ้านี่นะ
ยังเบียร์ดู ฮะ
อ่าเบื้องต้นก็พี่ต้องแสดงตามหมายจับนี่ก่อน ในเรื่องคลิปตีได้ปิดใจให้ทราบเลยเนาะถึงอีกจากจะตามอีกประเด็นนึงรถเครื่องน้องไหวไหมอะเนาะ
เออรถเครื่อง
นี่เราเดินจอจอตรงนี้กับต้นอยู่นี่
จอดจอดตรงไหนเนาะ
นี่ที่บ้านหลังนี้ครับ
อันนั้นน้องน้องช่วยช่วยพาไปเลยที่เนาะเอาพา
ป้าไปเอาน้องไปไปป้าไปเอากันไป
พาไปเลยที่พาไป
รถเครื่องมันมาจากไหนน้องฮะ
พาไปเลยที่
ในร่วมถาม
ไอ้ต้นปาล์ม
สั่งไหน
ครับพี่
สั่งไหน
ต้น ก็ตัวนี้น้องนะเอาตามขั้นตอนสักเดียวน้องนะ
ได้ได้นะ
นะคิดเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนิดเดียว
ครับ ใช่ใช่ครับเนี่ยกำลังขาดไปเอาอยู่ครับอยู่พื้นที่เนี่ย
นี่ครับรถที่ รถที่น้องต้น เอามากับ พี่ชายในการก่อลบนี้ครับ
ใครดึงไปได้มั้งว่าเจ้าของรถเก็บ
เดี๋ยว
มีมีมีอะไรครับส่งส่งมาเลย
โอ้โห
โอเคเอาครับ
ครับ ทางไอ้สภส่งไอ้หน้าแรกมาเลย
ใต้กองกว้างเลยน้องเอาเลย ว่าผมไม่ปื้อหรอก
ก็ไม่ได้ เป็นไปก็แล้วมัน
อ่า ไป ว่านะจากรถไฟถูกไหมน้องต้น
ละแม่
ละแม่
นี่
เรากระจายตะโก้
ป้ามัน
มามามาใต้คลิปอยู่ไว้ที่ที่ไอ้อ๋อเออ
ประมาณ ก็ลงเกะกุ๊กกักกุ๊กกักก็บรรลุ
กับมัน
เรื่องก็ยังมั้ง
ถึงรู้ไหม
พวกน้องใจของผม
ซึ่งในขณะนั้นตำรวจเขาเหนื่อยลาแบบรับ
นิกมามามาใต้ที่ที่ มาใต้คลิปที่ที่
กับ
ไอ้บูได้เลยฮะ
เขา
เอ่อตำรวจได้รับผลประโยชน์เราได้ยืนผลประโยชน์ให้ตำรวจบ้างไหม
แต่ใต้คลิปอยู่มั้งมาได้เลยฮะนะไหม นายกะยีอยู่
ไม่มีนะ ละเมนซึ่งเราทำยังไงต่อ
เกี่ยวกับโล กระบวนตัดไป
ตำรวจจะไปเพื่อจะมาลงสถานีไหนเนาะ พอขึ้นกับบนนั้นเรามาลงสถานีไหนต่อ
ตาจะ
ลงตาจนะพอหลังจากลงจากตาจนะเราทำไงต่อ
เดินไปดีว่า
ข้างหน้าครับ
เดินไปที่วัดเพื่อ
ตาราง กัน
ไปห้องตัวครับห้องตาล่วงชาย
ถึงกับเอามาเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
ขึ้น
ไปไว้
เอาขึ้นซึ่งตัวทับที่ว่ากล้องนองเนี่ยเราเอามาจากไหน
ตัวทับอย่างนี้เป็น ตัวทับกล้องจะกล้องรถอยู่ใต้โบรถ
เอาอยู่ใต้บอรถซึ่งรถรถเครื่องนี่เราเอามาจากไหนเนาะ
เครื่องนี้ก็ตีแต้วแต้ววัดวัดวัดไร่แหละไม่รู้วัดอะไร
ก็แก่ๆกับวัดตีตรงนั้นใช่ไหม
เกเกครับเกเกครับ
แต่ว่าเจ้าของเจ้าของมันไม่รู้ใช่ไหมน้องมาเขาเที่ยวกุญแจไปเหรอ
ข้างรถไฟ ก็เจ้าผมเจ๊ผมบอกแล้ว
บอกว่า
ผมบอกผมบอกไปแล้ว
<laughs> แต่แต่เขาอาจจะไม่รู้ที่อะน้องบอก
ไม่แต่เลยผม ผมตามเลยผมว่าข้ามไปได้ไหมผมเป็นกูนำใช่ไหมถึงก็เขาว่าข้ามไม่ได้อย่างนี้
ซึ่ง ซึ่งพอเราเราลบนี่ ใจเรียกเลยเราตั้งใจจะไปไหนก่อน
ผม ไม่รู้กลับมาเลย
ก็คือกลับมาก่อนแต่เรากลับมาทางนี้จนว่าน้ำมันหมดก็เลยมาจอดเอารถไปกันล่างบ้านนี้แล้วก็ตัวเองก็เข้าไปยกข้างในโน่นแล้วก็ประดาน
ตรงนี้
โน่นนี่นั่นให้
ผม
มารับนะก็ประดานต่างยาต่างอะไรก็ประดานตีมานะตีก็ว่า เขาช่วยเหลือเรานะ
ครับ
นะเขามารับบอกตัวเราดีแล้วน้องตีไม่กินลบนี่ไปมากกว่านี้นะจริงก็ได้ปวดหัวเลยนะดีแล้วดีแล้วโอเคนะรายละเอียดหลักๆประมาณนั้น
เร็ว มาอยู่ในบ้าน
ท่าชนะ นะครับเพื่อ ทำบันทึกจับกุมครับ
ใช่ครับ กำลังลงเก็บรถ
ตัวรับที่ว่าอยู่ใต้เบาะรถ
ตายบรถ
ถูกต้องไหม
ครับ
ถึงก็ไม่ได้มีการล็อกหน้าจอเลย
ไม่ได้มีการล็อกหน้าจอ
ถึงพอเราปลดล็อก
กดกดเข้าไปเปิดได้เลยไม่มี
เปิดได้เลย
ไม่ไม่มีล็อกหน้าจอ
มีตัวรับอยู่ใต้เบาะนะ ถึงนี้ เป็นกุญแจมือที่ว่าเจ้าหน้าที่ใช้เรามา
เจมือ
ถึงถ้าปามันก็ยังใช้งานได้ปกติ
ปกติ
นะ ไม่ได้ว่า ดึงไม่ได้ที่
ครับ
นะ แสดงว่าไม่ได้พิษปาตีกุญแจมือเลยกุญแจมือก็ใช้ได้อย่างดี
ไม่ ครับ
นะแต่ว่า เราใช้วิธีในการปลดออกเอง
ใช่
ถูกไหมคู่นี้ไหม
กูนี่
ซึ่งเราเอาเอาทิ้งไว้ตรงไหน
ที่ในบ้าน
ที่รถ
บ้านล่างบ้านล่างล่างนั้นเลย
ไกลๆรถเครื่องเมื่อกี้
ครับ
ถูกไหมอันนี้ผมไปตรวจยึดมานะ
ครับ
อ่าเรายืนยันว่าเป็นกุญแจมือคู่นี้นะ
กูนี่เลย
จำได้นะเราใช้กับกูด้วยนะ
ครับ ได้เลย
โอเคนะโอเค